สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับเป้รถอัลติสมือสอง วันนี้ก็คัดรถสวยเกรด A มาให้อีกหนึ่งคัน รถสวยเดิมนะครับ ผมเช็คให้ทุกจุดแบบละเอียดนะครับ คลิปนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวผมพาลูกค้าเช็คอีกหนึ่งจุดแบบละเอียดนะครับเอทุกจุดเลยนะครับ หน้าหลังซ้ายขวาห้องเครื่องภายนอกภายในเช็คให้หมดนะครับ ดูแบบว่าดูคลิปนี้จบนะครับ ดูไปแล้วสามารถจะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวพิเศษนานๆมีเข้ามาทีนะครับ บอกเลยนะครับ หายากด้วยในเรื่องของออปชันที่ให้มาไม่ซ้ำใคร ไม่เหมือนใครและบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนกับราคานะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน รถปี สิบเก้า ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว S คันนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ เช็คศูนย์ได้เราบอกเลยว่าเราเนี่ยคัดแต่รถสวยเกรด A นะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีเสียหายนะครับ ผมจะพาตรวจนะครับ โครงสร้างนะครับ โครงสร้างเดิมไหมนะครับ หน้าหลังซ้ายขวาโดนชนมาหรือเปล่า เล่มสำเนามีไหมนะครับ แล้วก็เสา เอ เสา บี โดนชนมาหรือเปล่านะครับ ภายนอกภายในเป็นยังไง ระบบไฟฟ้าใช้ได้หรือไม่นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ดีๆ แบบนี้ครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ รถปี สิบเก้า คันนี้โฉม minor change นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเช่นกันนะครับ สีสันผิวพรรณสภาพเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงสีเดิมๆ สภาพเดิมนะครับ แม็กนะครับได้มานะครับ รายละเอียดของตัวรถเนี่ย แม็กก็เป็นสีดำนะครับ สีดำเงาเมทัลลิกตัดกับโครเมียมนะครับ ก็ตัดกับเป็นปัดเงากึ่งเงาแบบนี้นะครับ คู่หน้าเป็นดิสเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อมาเรียบร้อยนะครับ ยางนี้เป็นตัวยาง เอส พี Sport นะครับของ Dunlop นะครับ ก็ออกแบบมาให้เรื่องของการขับนุ่มขับดี เวลาขับขับขี่บนถนนเนี่ยจะขับเงียบแล้วก็ขับคล่องตัวนะครับ ยางนุ่มๆหนาๆดีๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ สภาพเดิมเหลี่ยมเหลี่ยมสันคมต่างๆ ได้มาเดิมแท้นะครับ คันนี้นะครับก็บอกเลยว่ามาตรฐานเกรด A นะครับ กระจกหน้าเนี่ยก็เป็นเดิมแท้นะครับ โตโยต้านะครับ จากศูนย์เลย เดิมแท้จากศูนย์นะครับ เก็บเสียงอย่างดี สองชั้นนะครับ กระจกนี้นะครับ กระจกมองข้างเป็นโทนเดียวกับตัวรถนะครับ เช่นเคยนะครับ มีไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนแบบนี้นะครับ หลอดสีแดงไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวาเห็นเด่นชัดนะครับ มองไกลๆก็เห็นเลยนะครับ และก็บอกเลยว่าพับได้แบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เพิ่มเส้นสายโครเมียมนะครับ ด้วยตัวโครเมียมนี้นะครับ ให้มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวพร้อมกับฟิล์ม สี่สิบ รอบคันนะครับ ฟิล์ม สี่สิบ รอบคันนะครับ หูจับประตูเป็นโครเมียม เอ้ย เป็นเส้นโครเมียมตัดกับโทนเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ เปิดปิดได้เดิมๆ ไม่มีตกนะครับ เห็นไหมครับ เปิดปิดได้เบาๆสนิทเลยนะครับ และก็นะครับให้ดูนะครับ สีภายนอกสีภายในได้มาเท่ากันเห็นไหมครับ ให้ดูแบบละเอียดนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ บอกเลยว่าเหมือนลูกค้ามาดูที่บริษัทด้วยตัวเองนะครับ เราคัดแต่รถสวยๆมาให้เท่านั้นนะครับ เดิมๆเกรด A เท่านั้นหัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขเห็นไหมครับ เดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ สภาพเดิมนะครับเม็ดอาร์คต่างๆ ได้มาเดิมหมดเลยนะครับ เดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมเลยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับคันนี้นะครับได้มาผมบอกเลยว่าเอาไปใช้คุ้มๆเพราะว่าคันนี้มีคันเดียวนะครับเพิ่งเข้ามานะครับสดๆเลยนะครับแอร์แบ็กด้านซ้ายมีให้เบาะด้านซ้ายเบาะคนนั่งเป็น bucket seat และเป็นเบาะหนังด้วยนะครับ เป็นเบาะหนังแบบนี้ เบาะหนังหนามนุ่มแอร์นะครับเป็นหมุนได้สามร้อยหกสิบองศามีให้เช่นกันนะครับ ก็สภาพเดิมประตูประตูสีต่างๆ ได้มาเดิมหมดนะครับ ผมพาเช็คแบบละเอียดนะครับ เอาให้รู้ไปเลยว่าเออมันเดิมมาซื้อได้จริงนะครับ บอกเลยนะครับ รีวิวตรงไปตรงมานะครับ ซื้อขายตรงไปตรงมาเช่นกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ บอกเลยโค้ดนี้บอกนะครับรถปี สิบเก้า นะครับ จดมีนานะครับ นี่เห็นไหมเลฟงเลฟเฟรมบอกหมดนะครับ ก็เดิมนะครับคราวนี้ปิดประตูนะครับ มาดูแถวสองกันบ้างนะครับ ประตูตรงนี้นะครับ ดูอะไรนะครับ นี่สีภายนอกภายในเท่ากันนะครับ เม็ดองเป็นอาร์คสภาพเดิมหัวนงน็อตเดิมหมดนะครับ ได้มาเดิมหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมคมนะครับ คมๆแบบนี้นะครับ ได้มาเดิมแท้โรงงานนะครับ สภาพเดิมสวยอันนี้ก็บอกว่าจริงๆครับ บอกว่าก็สวยซื้อได้นะครับ อ่า เดิมนะครับ สีเดิมราคาราคาสีเดิมหมดเลยนะครับ รถนะครับไม่มีกับสีแน่นอนนะครับ รถนี้เติมเชื้อเพลิงเบนซินฝาถังอยู่ทางซ้ายนะครับ แม็กนะขอบ สิบเจ็ด ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเดี๋ยวไปเก็บรอยให้นะครับ มีรอยขึ้นฟุตบาทมานิดนึงนะ เดี๋ยวไปเก็บให้นะครับ อันนี้คือภาพก่อนที่จะบิวนะครับ ยังไม่ได้บิวนะ ก็ให้ดูรายละเอียดไปเลยนะครับ รอบๆนะ ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding เนาะ พร้อมกล้องนะครับ มีกล้องแถมเพิ่มมาด้วย แล้วก็กล้องเดิมจากโรงงานก็มีให้หนึ่งตัวเห็นไหมครับ อ่า มีให้ประตูด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นไฟฟ้านะ แต่ว่าเดี๋ยวขอนะครับ เดี๋ยวต้องขอปลดล็อกนิดนึงนะครับ เปิดให้ดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ย ก็จริงๆแล้วก็สามารถนะครับ สามารถจะเปิดได้นะครับ นี่ก็เปิดด้วยปุ่มด้วยได้นะครับนี่ อ่าเห็นไหมครับ กดปุ่มนี้มันก็เปิดได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมเปิดแล้วเด้งปุ๊บเลยนะครับ อ่า เด้งมาเลยนะครับ ภายในนะครับ ภายในนะ ก็กว้างๆนะครับ เข้าไปนอนได้สองคน สี่ร้อยหกสิบห้า ลิตรนะครับ จุภาชนะสิ่งของได้เยอะนะครับ อัลติสเป็นรถที่ใหญ่กว้างสบายราคาถูกสำหรับมือสองนะครับ ซื้อมือหนึ่งผมบอกเลยว่าอาจจะไม่คุ้มนะครับ ซื้อมือสองคุ้มกว่านะครับ ราคามันหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ออกจากป้ายแดงมาก็หายไปเกือบครึ่งแล้วนะครับ หัวนงหัวน็อตได้มาสภาพเดิมๆ ไม่แกะไม่ไขนะครับ น็อตเดิมแท้นะครับ มาตรฐานเกรด A นะครับ ซีลต่างๆก็ได้มาเดิมแท้หมดเลยนะครับ เป็นองค์เป็นอาร์คสวยเดิมจากโรงงานไฟท้ายนะครับ เป็นของไทโยโตะของอ่าอัลติสจะเป็นแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับ และอีกแบรนด์นึงก็คือสแตนเล่นั่นเองนะครับ แผ่นฉนวนความร้อนอยู่ครบหัวนงหัวน็อตเดิมๆคมๆนะครับซีลซิลิโคนสวยเดิมตรงเป๊ะไม่คดไม่งอไม่หลุดนะครับแล้วก็ตัว body ด้านท้ายนะครับไม่มีโดนชนดูจากตรงนี้นะครับเม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่างๆครับจะต้องแนบชิดสนิทกันนะครับรางน้ำตรงนี้นะครับเดิมแท้นะครับจากโรงงานเลยไฟท้ายไทยโคริโตเดิมแท้เช่นกันนะครับด้านในตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของพวกยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ตรงนี้ได้มานะครับเป็นแม็กนะครับแม็กปัดเงาสีดำเงานะครับตรงเลยเรียกว่าไม่ใช่ล้อกระทะแน่นอนนะครับแล้วก็ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือได้มาอยู่ครบนะครับซีลนะครับซีลซิลิโคนตรงนี้จะเป็นสีเบจแบบนี้เท่านั้นนะครับสีเบจเบจครีมครีมไข่ๆนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ตัว body ด้านในจะเห็นว่ามีพวกสีเบจสีครีมอันนี้คือตัวรอยต่อของตัว body นะครับก็ได้ได้มาเดิมเช่นกันนะครับได้มาเดิมแท้จากโรงงานนะครับโอเคก็คันนี้สภาพด้านหลังก็คือเดิมนะครับไม่มีโดนชนนะครับไม่มีโดนชนนะครับกระจกด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้าและหมอกพร้อมไฟเบรกหน่วยสามเป็น แอล อี ดี อยู่ด้านในตรงนี้นะครับก็เรียกว่าดีไซน์มาให้ก็มีให้ออปชั่นค่อนข้างครบเลยนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับได้มาสวยสมบูรณ์นะครับ ท่อเดิมๆช่วงล่างไม่ร้าวไม่แตกไม่รั่วนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าก็สภาพเดิมกระจกก็ รอบคันได้มาเดิมหมดเลยนะครับ ภายในนะครับจะเป็นสีดำนะตัวนี้จะไม่ใช่สีเบจนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะครับตัว S นะครับจะเป็นสีเบจเอ้ยเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเบาะหนังแบบนี้นะครับหนาๆนุ่มๆนะครับมีคาร์ซีทให้มี ISOFIX ให้แล้วก็จะมีในส่วนของ fast charge สองจุดหนึ่ง แอมป์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ นี่ครับเรียกว่ามีให้ทั่วถึงเลยนะครับแบตมงแบตหมดไม่ต้องกลัวนะครับและคันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นรถที่สวยน่าใช้คันหนึ่งเลยนะครับเป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมันกว้างห้องโดยสารกว้างประหยัดน้ำมันนะครับราคาย่อมเยาเป็นกันเองนะครับกระจกไฟฟ้ามีให้ที่วางแก้วน้ำกาแฟก็มีให้เช่นกันนะครับ ภายในนะครับ เป็นสีดำแบบนี้และโครงสร้างรถนะครับก็เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คต่างๆได้มาเดิมหมดเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับหนาๆนุ่มหนาๆแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆนะครับมีมาก็เรียกว่าครบองค์ประกอบเลยสวยเดิมนะครับสีเดิมด้วยนะ ล้อหลังก็เป็นดัมเบรกไอ้ดิสเบรกนะครับตัวอาทิตย์นะครับจะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับแบบนี้นะครับบางค่ายนะครับอย่าง Vios เนี่ยก็จะได้มาเป็น หน้าดิสหลังดัมนะแต่นี่คือหน้าดิสหลังดิสเลยนะครับ แล้วก็ทางห้องโดยสารกับคนนั่งตรงนี้นะครับ จะเป็นนะครับเบาะนะเบาะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็เป็นคู่หน้าเนี่ยคู่หน้าตรงนี้คนขับจะเป็นไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ ปรับนูนสูงต่ำได้หมดเลยนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้หมดเป็นไฟฟ้านะครับเพราะนี่คือ หนึ่งจุดแปด ตัว S นะครับ คันนี้นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน นะ สวยๆ คุ้มๆ push start มีให้นะครับ push start เป็นพร้อมวงแหวนโครเมียม กระจกไฟฟ้าปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับ แล้วก็จะเป็นหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ช่องเก๊ะนะครับ เก็บของเก็บของกุญแจวางนี้ก็ได้นะครับนี่อ่าใส่อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมเด็ดขาดนะครับฝากระโปรงหน้าขอเปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปดูว่าฝากระโปรงหน้าเดิมไหมคานหน้าคานซ้ายขวานะครับโดนชนหรือเปล่าพวงมาลัยหุ้มหนังจับกระชับมือนะครับจะเป็นอ่ามีจอ เอ็ม ไอ ดี ให้ตรงนี้ control ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ Airbag หนึ่ง หนึ่งใบตรงพวงมาลัยนะครับสามก้านนะครับจับกระชับมือเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ แล้วก็จอนะครับมีมาให้เช่นกันนะครับคันนี้สวยสภาพเดิมนะครับแอร์ต่างๆนะครับมีให้ครบหมดนะครับเบรกมือ manual อ่ะคราวนี้ลองสตาร์ทให้ดูนิดนึงนะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับ เหยียบเบรกกด push start ปุ๊บนะครับแอร์เย็นๆนะครับจอนะครับก็มีจอ แอล อี ดี พร้อมนะครับ แอล อี ดี เรืองแสงแบบ Optitron นะครับ Optitron แบบนี้เลยนะครับ ไมล์แสนเก้าไมล์ปลายๆเนาะก็ไมล์ก็ไม่ไม่น้อยนะครับ ก็กลางๆไปค่อนข้างสูงนะครับ แต่รถหน่วยงานประวัติศูนย์ก็ข้อดีครับรถใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ดูได้เลยนี่ป้ายเข้าศูนย์ยังอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ก็บอกเลยว่า ใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ ใช้งานยาวได้เลยนะ รถเข้าศูนย์ตลอดนะดีกว่ารถบ้านแน่นอนนะครับข้อดีเยอะมากนะ แล้วก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะครับ แอร์เป็นออโต้นะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเข้าเกียร์ถอยมีกล้องให้ด้วยนะครับ มีกล้องให้นะ มีกล้องให้แล้วนะครับ กล้องหลังมีให้ กล้องหน้าเดิมติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่นี่เลย กล้องมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าหลังนะครับ มีให้ครบหมดแล้วนะครับ สวยเดิมสมบูรณ์นะครับเกียร์ออโต้เป็นสีบรอนซ์เงินหุ้มหนังแบบนี้นะครับ หุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับ เกียร์เป็น Sequential Shift นะครับเจ็ด speed โหมดสปอร์ตก็มีให้เช่นกันนะครับ สวยเดิมสมบูรณ์นะครับ ใครสนใจคันนี้ทักมาโทรมานะครับ เอกสารนะครับ ตรงกับในเล่มตรงกับชัสซีตรงหมดเลยนะครับ นี่ ร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ ให้มาครบนะครับ มาจากโตโยต้าอ่ามาสเตอร์บริษัทมาสเตอร์คาร์เรนทัลนะครับ คันนี้นะครับ ก็รถใช้งานในกรุงเทพเท่านั้นนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เอกสารสำเนาต่างๆ ให้มาครบหมดเลยนะครับ สวยเดิมสมบูรณ์คันนี้ก็ซื้อได้นะครับ แต่อีกจุดหนึ่งที่ควรดูนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ สภาพสวยได้สวยไหมซื้อได้ไหมนะครับ โดนชนมาหรือเปล่านะครับ เป้พาดูนะครับ ทีละจุดนะครับ เอาให้รู้แบบว่าทุกจุดทุกอนูนะว่าสวยซื้อได้ไหมมาดูกัน ฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สติกเกอร์มอกโดยโรงงานนะครับ ต้องมีอย่างนี้นะครับอัลติสนะครับเฉพาะอัลติสนะจะต้องมีสติกเกอร์แบบนี้นะครับเพราะควรระวังนะครับ ระบบระบบ ระบบปรับอากาศกับมอกนะครับโตโยต้ามอเตอร์ อยู่ครบแบบนี้นะครับถนนกันร้อนก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ หัวนหัวน็อตสวยสภาพเดิมซีลต่างๆ ได้มาเดิมครบสมบูรณ์นะครับ คันนี้นะครับสวยเดิมๆนะครับคานหน้าแก้มหน้าต่างๆ ได้มาเดิมหมดเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คสวยสภาพเดิมนะครับเป็นอาร์คต่างๆ ได้มาเดิมหมดนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆไม่มีโดนนะครับ ได้มาเดิมหมดเลยนะครับ สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบนะครับ และไฟหน้านะครับท้ายอาจแท้ๆจะต้องเป็นไทยคุยโตะแบรนด์นี้เท่านั้นนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ ดูได้เลยนะครับ ทุกจุดผมเช็คให้หมดนะครับ ดูแบบละเอียดนะครับ เหมือนลูกค้านะครับ มารับชมที่บริษัทเรานะครับ คันนี้นะครับ ได้ซีลเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีแต่งไม่มีโดนกระแทกไม่มีโดนชนนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมไม่มีโดนนะครับ เดิมๆเท่านั้นนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน สวยคุ้มน่าใช้ราคานี้บอกเลยว่าอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ รถปี สิบเก้า นะครับอัลติสคันนี้ ก็สรุปเลยนะครับ สวยเดิมตรงปกนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนงวดละ แปดพัน บาท ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า เริ่มต้น และที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กิโลลิตร ได้ตัว หนึ่งจุดแปด ไปด้วยนะ อัตราการขี่นะครับ เร่งดี ทางไกลบอกเลยว่าขับดีกว่าตัว หนึ่งจุดหก แน่นอนนะครับ คันนี้ใครสนใจนะงบถึงนะครับ ผ่อนประมาณประมาณ แปดพัน รายได้ประมาณ สองหมื่น เนาะ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด หมื่นเก้า สองหมื่น คันนี้บอกเลยว่าซื้อได้นะครับ คนเดียวเลย พนักงานบริษัท พนักงานราชการ รัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับ บอกเลยว่าสวยซื้อได้นะครับ สภาพนี้ซื้อได้เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ทักมาโทรมาหาเป้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ผมเป็นช่างนะครับ ตรวจสอบรถดูรถให้ลูกค้านะครับ ได้รถสวยไปใช้ถูกใจแน่นอนนะครับ อยากได้รถสวยๆเอาไปใช้นะครับ ไม่รู้จะรุ่นไหนผมแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ อึดถึกทนขับเป็นล้านกิโลนะครับ ขับแล้วขับได้ต่อก็คือรุ่นนี้คันนี้เลยนะครับ อยากได้ทักมาโทรมานะครับเป้ขอตัวลาไปก่อนกับรถอัลติสสวยๆคันนี้ ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว S ตัวที่หายากที่สุดนะครับ สนใจทักมาโทรมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด และไลน์ดีล่างทิ้งให้หมดแล้วนะครับ ปรึกษารถนะครับ เรื่องรถโทรมาได้เลยนะครับ อาชีพตัวเองออกได้ไหมสงสัยปรึกษานะครับ โทรมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนกับรถอัลติสสวยๆคันนี้นะครับผม สวัสดีครับ